คลิปนี้มาดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งกันต่อนะครับ ในช่วงนี้ผมก็นำเรื่องของกฎหมายวิแพ่งมาอธิบายเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความต่อเนื่องนะฮะ ความต่อเนื่องในการทำความเข้าใจข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะ มันจะช่วยให้เรานั้นโลดแล่นอยู่ในยุทธจักรของการใช้กฎหมายได้อย่างดีเลยนะฮะ มาตราที่จะนำมาเสนอในคลิปนี้ก็คือมาตรา 24 ครับ มาตรา 24 เนี่ยนะฮะ เป็นมาตราหลักหนึ่งนะฮะเป็นมาตราหลักมาตราหนึ่งเลยนะที่ ถูกบังคับให้เรียนนะก็คือเพราะว่า ตัวเนี้ยไม่ยากที่ว่าไม่ยากสำหรับคนที่เริ่มศึกษากฎหมายใหม่ๆนะเนื่องจากว่าเป็นบทบัญญัติที่ สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนักนะฮะเอาละครับปมประเด็นของมาตรา 24 เนี่ย เป็นเรื่องของ ชื่อ title ฮะ title ของมาตรานี้นะที่เรา รู้จักกันในนามของคนที่ศึกษากฎหมายนะ มาตราเนี่ยเป็นเรื่องของการชี้ขาดการขอให้ศาลชี้ขาด ในประเด็นข้อกฎหมายนะ เรื่องของการชี้ขาดในประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยนะก่อนอื่นเลยก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ในการพิจารณาคดีของศาลเนี่ย ก่อนที่ศาลจะตัดสินคดีนะ แล้วมันก็เริ่มต้นจากการที่ คู่ความฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายโจทก์มีการเสนอคำฟ้องต่อศาลกล่าวหาจำเลยว่า กระทำไม่ถูกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็จะขอให้ศาลบังคับให้จำเลยกระทำอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือ คำฟ้องใช่ไหมมันก็จะมีประเด็นคำฟ้องตามที่ มีกฎหมายให้สิทธิ์ฝ่ายโจทก์นะเขามีสิทธิ์อะที่จะ บังคับจำเลยได้อะนะแต่ว่าจำเลยเขาไม่ทำไงฮะเขา เพิกเฉยเขาละเลยเขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจอะนะ เมื่อเขาเพิกเฉยละเลยตรงนี้เนี่ย คนที่เขามีสิทธิ์เขาก็ต้องอยากได้ตามสิทธิ์ที่เขามี นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคราวนี้คนที่เป็นจำเลยอ่ะ ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการ ก็คือถ้าเกิด จำเลยไม่เข้าสู่กระบวนการนะ มันก็จบเหมือนกันนะก็คือจำเลยจะต้องถูกบังคับฮะ ถูกบังคับโดยกฎหมายเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดจำเลยเข้ามาสู้คดีเนี่ย การที่จำเลยเข้ามาสู้คดีเนี่ยโอกาสที่จะ ชนะคดีก็คือไม่ถูกบังคับตามคำฟ้องนะ อันนี้นะก็อาจจะเป็นไปได้นะก็คือที่เรียกว่า สามารถพลิกคดีเขาได้อะก็คือทำให้ศาลยกฟ้องเขาได้อย่างเงี้ย นะ คนที่เป็นจำเลยก็ชนะคดีใช่ไหม คราวนี้คนที่เป็นโจทก์น่ะ โดยหลักการหลักเกณฑ์แล้วว่าต้องการที่จะให้ได้ตามสิทธิ์แต่ถ้าเกิดเตรียมคำฟ้องมาไม่ดีเตรียมข้อกฎหมายมาไม่ดีเสร็จไหมฮะอาจจะเสร็จได้ ด้วยมาตรานี้ฮะ ก็คือคนที่เป็นโจทก์เนี่ยเขาฟ้องจำเลยใช่ไหมจำเลยก็เข้าไปต่อสู้คดี คราวนี้มันมีปมประเด็นว่าคดีเนี้ย คดีที่ถูกฟ้องที่จำเลยเขาถูกฟ้องเนี่ยนะ มันต้องอาศัยหลักกฎหมายไงฮะ หลักกฎหมายที่จะนำมาที่ศาลจะนำมาพิจารณาชี้ขาดตัดสินคดี มันคือกฎหมายที่โจทก์เขาอ้างอิงมาว่าเขามีสิทธิ์ ต่อจำเลยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น คราวนี้แหละครับจำเลยพอจำเลยเข้ามาสู้คดีเนี่ย จำเลยจะปิดคดีนี้ยังไงก็คือจะทำยังไงต่อสู้คดียังไงให้ชนะ คราวนี้การต่อสู้ให้ชนะในเกมของกฎหมาย ต้องเรียกว่าเป็นเกมเลยนะก็คือเป็นเรื่องของ การต่อสู้กันในทางความคิดอ่ะ เป็นการต่อสู้ในเรื่องของหลักการ คราวนี้เมื่อโจทก์อ้างหลักกฎหมายมาเพื่อที่จะบังคับจำเลย นะก็สามารถที่จะต่อสู้ยังไงฮะก็โดยชี้ว่าข้อกฎหมายที่โจทก์นำมาใช้กับเขาอะ มันไม่ถูกต้องนะมันไม่ชอบนะใช้ไม่ชอบใช้ไม่ถูกต้องใช่ไหมโจทก์ใช้สิทธิ์ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น การใช้มาตรา 24 เนี่ย เท่ากับเป็นการที่จำเลยเนี่ยเขาปิดจ็อบเลยนะ ปิดจ็อบปิดจ็อบปิดจ็อบอะไรฮะจ็อบก็คือปิดจ็อบก็คือ ปิดคำฟ้องโจทก์เลยอ่ะก็คือสามารถที่จะชนะคดีโดยที่ว่าศาลยังไม่ต้องไปพิจารณาถึงประเด็นข้อพิพาทเลยอ่ะเห็นไหมสมมติยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ว่าถ้าเกิดมี คดีอยู่เรื่องหนึ่งอย่างคดีละเมิดเนี่ย โจทยื่นฟ้องจำเลยในคดีละเมิด แล้วปรากฏว่า คำฟ้องของโจทก์ที่อ้างว่าโจทก์เนี่ยเป็นโจทก์อ่ะ จับประเด็นดีๆนะฮะคือโจทก์เนี่ยเวลาเขายื่นฟ้องเขาก็ต้องอ้างว่าเขาเป็นโจทก์ และเขาต้องอ้างว่าเขามีสิทธิ์อะไร เห็นไหมเช่นเขามีสิทธิ์ ในทรัพย์สินชิ้นหนึ่งอย่างเช่นรถยนต์อันนี้คดีละเมิดนะเขาละเมิดรถชนกันอย่างเงี้ย ฝ่ายโจทก์เขาก็ฟ้องจำเลยเนื่องจากจำเลยเขาบอกว่าเขาไม่ผิดอ่ะใช่ไหมรถชนกันเนี่ยนะ ฝ่ายโจทก์เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาถูกเขาขับมาเนี่ยถูกทางอ่ะจำเลยขับไม่ถูกทางแล้วมันชนกันอย่างเงี้ยมาเฉี่ยวชนกันอย่างเงี้ย ฝ่ายโจทก์เขาก็จะเรียกร้องให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายต้องจ่ายค่าซ่อมรถให้เขาอ่ะใช่ไหม ฝ่ายจำเลยเขาบอกว่าเฮ้ย ผม ขับมาโดยถูกทางนะคุณนะขับมาผิดทาง เห็นไหมฮะทั้งสองคนเนี่ยเถียงกัน เห็นไหมแต่มีคนคนหนึ่ง ชิงความได้เปรียบไปฟ้องศาลก่อนนะพอชิงความได้เปรียบไปฟ้องศาลก่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหมคนที่เป็นจำเลยนะก็เข้ามาต่อสู้คดี ไอ้การที่จำเลยเข้ามาต่อสู้คดีก็ต้องต่อสู้ว่าเนี่ย ที่โจทก์กล่าวหาเขาเนี่ยนะ เนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ประมาทเลยอ่ะโจรนั่นแหละประมาท เห็นไหมมันก็จะมีปมประเด็นข้อกฎหมายว่าที่โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยประมาทเนี่ยแล้วจำเลยต่อสู้คดีว่าจำเลยเขาไม่ได้ประมาท อันนี้เป็นประเด็นข้อพิพาทใช่ไหมที่จะต้องที่ศาลจะต้องฟังพยานหลักฐานว่าตกลงใครประมาทกันแน่ แต่ ในระหว่างที่ดำเนินคดีอยู่นั้นเนี่ยนะ ปรากฏว่าจำเลยฝ่ายจำเลยเนี่ยนะแน่นอนอะ โจทก์ก็ต้องมีทนาย นะทนายช่วยจำเลยก็จะต้องมีทนายช่วย คดีที่ขึ้นศาลเนี่ยแต่ละคดีแต่ละคดีอะนะในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีผู้ช่วยนะ คราวนี้เนี่ยในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีผู้ช่วยก็คือมีทนายช่วยเนี่ย ตรงนี้ทนายต่อทนายด้วยกันเนี่ยเขาสู้คดีกันเนี่ยนะเขาสู้กันทางความคิดนะสู้กันด้วยความรู้ในข้อกฎหมายสู้กันด้วยเรื่องของใครที่เรียนกฎหมายมานะเข้าใจกฎหมายมาเนี่ยนะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนตรงนี้มันมาวัดกันตรงที่ทำงานไงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนใจนะ แต่ถ้าเกิดใครที่สอบได้นะ สอบได้ดีไปเป็นผู้พิพากษานั่นแสดงว่าประเด็นหลักข้อกฎหมายพวกนี้เนี่ย คนที่สอบได้ไปเป็นผู้พิพากษาได้นะเขาเข้าใจหลักกฎหมายได้มากกว่าคนอื่นเขาไง เขาถึงได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้แต่คนที่ไม่ได้ที่เรียนไม่ถึงเนี่ยก็ต้องนะฮะก็ต้องมาประกอบอาชีพ ในสายกฎหมายเนี่ยอาชีพ ลดหลั่นลงมาไงฮะนะก็คือมาเป็นทนายไงฮะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าทนาย ไม่มีความรู้ไม่ใช่นะก็คือว่า ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้กฎหมายเนี่ย คนที่เรียนกฎหมายต้องรู้มากกว่าคนที่ไม่เรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นทนายความเนี่ย ก็จะต้องผ่านการศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วเห็นไหมคราวนี้การผ่านการศึกษามาสอบไล่ได้มาเนี่ยบางทีข้อสอบนี่นะเขาไม่ได้ออกตรงไหนไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่บางทีคนที่สอบเป็นทนายได้แล้วอ่ะ บางข้อกฎหมายบางข้อนะถ้าเกิดเรียนไม่กระจ่างนะ อาจจะสอบได้ไงเพราะว่าข้อสอบที่เราสอบเนี่ยเขาวัดผลเฉพาะเขาหยิบมาเฉพาะบางจุดข้อกฎหมายบางจุด มาถามเราไงแล้วเราตอบได้เนี่ยเราก็เป็นทนายได้ไงเห็นไหมแต่ว่าบางข้อเขาไม่ได้ตอบทุกข้อทุกข้อรายละเอียดยิบเลยแต่คนที่จะสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาอยู่กับอัยการพวกเนี้ยเขาต้องดูทุกข้อทุกประเด็นเห็นไหมแต่ว่าถ้าสอบผ่านนิติศาสตร์เนี่ยนิติศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาหยิบเฉพาะบางหัวข้อบางข้อกฎหมายบางข้อท่านให้เรามาทดสอบ สอบผ่านก็ผ่านเห็นไหมแต่พอมาเป็นทนายแล้วเนี่ยตรงนี้แหละครับ มันมีปัญหาว่าเวลาที่มาสู้คดีกันเนี่ยนะทนายโจทก์นะช่วยโจทก์ในการฟ้องคดีทนายจำเลยช่วยจำเลยในการฟ้องในการต่อสู้คดี อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่า เรื่องของการต่อสู้คดีเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ในทางกฎหมาย ความรู้ในทางกฎหมายของใครเนี่ยที่จะเรียกว่าใครที่อ่านเกมอ่านข้อกฎหมาย ได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะโอกาสที่อีกฝ่ายหนึ่งจะชนะสูงมากเลยนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างมาตรา 24 เนี่ยที่บอกว่า เป็นมาตราที่เอาไว้ใช้สำหรับปิดจ็อบโจทก์ ปิดจ็อบโจทก์คืออะไรอ่ะคือถ้าเกิดโจทก์เนี่ยฟ้องมาไม่ดีนะคำว่าฟ้องมาไม่ดีก็คือว่าตั้งฟ้องไม่ถูกอ่ะ คำว่าตั้งฟ้องไม่ถูกนั่นแสดงว่ามันจะมีปมปัญหาในข้อกฎหมายแล้วเห็นไหม มีคดีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวดูข้อกฎหมายตรงนี้ให้ชัดก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่าตัวอย่างของคดีเลยก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยที่ตั้งฟ้องไม่ถูกเพราะอะไรนะ มาตรา 24 เนี่ยนะเป็นเรื่องของการชี้ขาดการที่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะขอให้ศาลชี้ขาดในปัญหาข้อกฎหมาย การชี้ขาดในปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยนะทำในระหว่างพิจารณานะไม่ใช่ศาลตัดสินให้นั่นเลยนะหมายถึงว่าในระหว่างพิจารณาเนี่ยถ้าเกิดมีคู่ความฝ่ายใดเขาเห็นปมประเด็นข้อกฎหมายตรงนี้นะ แล้วเขา ยกขึ้นมาขอให้ศาลวินิจฉัยนะ ถ้าศาลวินิจฉัยในข้อกฎหมายนี้แล้วนะมันเป็นคุณไงเป็นคุณแก่ฝ่ายผู้ขอเนี่ยตรงนี้แหละมันปิดจ็อบเลยนะอย่างเช่นจำเลยเขายกข้อกฎหมายขึ้นมาเนี่ยเสนอต่อศาลแล้วศาลพิจารณาแล้วเนี่ยโอ้ใช่เลยแน่นอนนะ คดีนั้นไม่ต้องไปต่อและจบเลยปิดจ็อบโจทก์อย่างเงี้ยนะอ่ะดูนะมาตรา 24 นะเมื่อคู่ความฝ่ายใดคู่ความฝ่ายใดคือโจทก์ก็ได้จำเลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ ก็จะเป็นจำเลยซะมากกว่านะเนี่ยเมื่อคู่ความฝ่ายใดยกปัญหาข้อกฎหมายขึ้นอ้าง การที่คู่ความฝ่ายใดยกปัญหาข้อกฎหมายขึ้นอ้างอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นจำเลยยกข้อกฎหมายตรงนี้ขึ้นอ้างเพราะอะไรฮะเพราะปัญหาข้อกฎหมายที่โจทก์เขาฟ้องมาเนี่ยนะมันจะมีปัญหาข้อกฎหมายหลายๆตัวเลยนะอย่างเช่น ตัวข้อกฎหมายถ้าเกิดใครที่เริ่มเรียนกฎหมายก็อาจจะยังไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะว่าข้อกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับฟ้องซ้อนน่ะเคยได้ยินหรือยังน่าจะเคยนะเรียนมาขนาดนี้แล้วนะ ฟ้องซ้อนฟ้องซ้ำดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำพวกนี้เป็นข้อกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทก์เนี่ยเอาคำฟ้องมาฟ้องเขาเนี่ยนะแล้วมันเข้าหลักข้อกฎหมายว่าฟ้องซ้อนเมื่อไหร่เห็นไหมฮะยกได้ไหมเนี่ยปัญหาข้อกฎหมายยกได้ละจำเลยยกได้แล้วว่าเนี่ยโจทก์ เขาฟ้องเป็นฟ้องซ้ำนะ เนี่ยที่เขาฟ้องเนี่ยอันนี้เป็นฟ้องซ้อนนะเอาที่เขาฟ้องมาเนี่ยเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายที่จะยกขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าฝ่ายคู่ความฝ่ายจำเลยเนี่ยจะยกข้อกฎหมายพวกนี้ขึ้นมานะให้ศาลวินิจฉัยได้แล้วเห็นไหมฮะ <coughs> ซึ่งหากศาลได้วินิจฉัยให้เป็นคุณแก่ฝ่ายนั้นแล้วฝ่ายนั้นก็คือฝ่ายผู้ที่ยกประเด็นข้อกฎหมายนี้ขึ้นมา จะไม่ต้องมีการ พิจารณาคดีต่อไปอีกพวกนี้ต้อง ท่องจำนะ เนี่ยท่องจำเลยฮะ เพราะว่ามาตราพวกนี้เป็นมาตราหลักนะซึ่งคนที่เรียนกฎหมาย ที่เรียนนิติศาสตร์บัณฑิตทุกคนก็น่าจะต้องผ่านตรงประเด็นนี้นะแต่การผ่านประเด็นนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย จะเข้าใจได้ลึกซึ้งได้ละเอียดอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนกฎหมายตรงนี้นะไอ้ตรงอันไหนที่มันเป็น กฎหมายหลักๆเนี่ยมันต้องจำแล้วมันต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ได้นะเอานะ ไม่ต้องพิจารณาต่อไปอีกนะหรือศาลจะได้ไม่ต้องพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีบางข้อนะหรือ ปัญหาข้อกฎหมายที่ยกขึ้นมานั้นเนี่ยถึงแม้จะดำเนินการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีไปแล้วนี่นะคือประเด็นใน ข้อพิพาทที่ มีการจะต้องมาสืบพยานกันนะ สมมติว่าคดีหนึ่งมันมีหลายประเด็นใช่ไหม ถ้ามันประเด็นข้อหนึ่งเนี่ยมันจบเนี่ยอย่างประเด็นเรื่องอำนาจฟ้องเนี่ยนะ ถ้าพิจารณาประเด็นอำนาจฟ้องได้จบเนี่ยนะประเด็นอื่นๆไม่มีความหมายเลยนะถึงแม้ว่ามีการกระทำอันเป็นความผิดมีความเสียหายเกิดขึ้นก็ตามมันจบเกมเลยนะก็คือถ้าอำนาจฟ้องไม่มีอ่ะ บางทีต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วอุทธรณ์ก็ยืน ศาลชั้นฎีกาก็ยืนอย่างเงี้ย หรือฎีกามากลับอย่างเงี้ย บางทีกลับกันง่ายๆแค่ปัญหาเรื่องอำนาจฟ้องเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าอำนาจฟ้องไม่มีถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเสียหายนะ สมมติว่าโจทก์เนี่ยเขาบอกเขาได้รับความเสียหายเขาฟ้องจำเลย แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดอำนาจฟ้องซึ่งเป็นปัญหาข้อกฎหมายของโจทก์เนี่ยทำได้ไม่สมบูรณ์ทำได้ไม่คือไม่ได้ตรวจความสมบูรณ์ของข้อกฎหมายเรื่องอำนาจฟ้องเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างฟ้องซ้อนฟ้องซ้ำอะไรพวกนี้ นะถ้าโจทก์เขาเสียหายจริงอ่ะแต่พอเขาไม่ได้ตรวจสอบไอ้เรื่องของ ข้อกฎหมายเรื่องเกี่ยวอำนาจฟ้องอย่างเงี้ยพอเขายื่นฟ้องมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ปิดจ๊อบได้ง่ายๆเลยอ่ะก็ยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแม้จะศาลจะพิจารณาประเด็นข้อสำคัญแห่งคดีไปเนี่ย ก็ไม่ทำให้ได้ความชัดอีกแล้วนะชัดขึ้นอีกแล้วนะอย่างเงี้ยนะ เมื่อศาลเห็นสมควรพอเสนอคำคู่ความฝ่ายนั้นเสนอปัญหาข้อกฎหมายขึ้นไปเนี่ยนะเมื่อศาลเห็นสมควรอย่างนี้นะอันที่หนึ่งคือศาลมองแล้วนะหรือเมื่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอถ้าเกิดมันเข้าประเด็นอย่างข้อกฎหมายตรงนี้นะฮะ ทางปฏิบัติก็คือศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความฝ่ายหนึ่งมีคำขอนะตรงนี้กฎหมายก็บอกว่าให้ศาลมีอำนาจที่จะมีคำสั่ง ให้มีผลว่า ก่อนดำเนินการพิจารณาต่อไปศาลจะได้พิจารณาปัญหาข้อกฎหมายเช่นว่านี้ แล้ววินิจฉัยชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหานั้น เห็นไหมแล้ววินิจฉัยชี้ขาดในเบื้องต้นในปัญหานั้นนี่คือ ประเด็นมาตรา 24 ไงฮะที่บอกว่าเนี่ยการขอให้ศาลชี้ขาดในประเด็นข้อกฎหมายการชี้ขาดเบื้องต้นในประเด็นข้อกฎหมายนะเนี่ยอย่างนี้นะเอาวรรคสอง วรรคสองบอกว่าเนี่ยถ้าศาลเห็นว่า คำชี้ขาดเช่นว่าในนี้เนี่ยนะ จะทำให้คดีเสร็จไปได้ทั้งเรื่อง นะทั้งเรื่องเลยนะคือถ้าเกิดศาลชี้แล้ววินิจฉัยแล้วเนี่ย ประเด็นของข้อกฎหมายอันนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่อย่างเช่นประเด็นเรื่องอำนาจฟ้องเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ถ้าชี้แล้วนะนั่นเท่ากับว่าคดีมันเสร็จทั้งเรื่องเลยนะ หรือถ้าเกิดชี้บางประเด็นสมมติว่ามีประเด็นข้อพิพาทอยู่3ประเด็นอย่างเงี้ยหมดไปประเด็นนึงแล้วมันยังเหลืออีก2ประเด็น หรือไม่ก็ตามเลยนะมันทำให้ประเด็นมันลดลงไงฮะ ตรงนี้นะถ้ามีกรณี2กรณีว่าถ้าชี้แล้วคดีจบทั้งเรื่องเลยหรือจะจบบางประเด็นบางข้อ ศาลจะวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาที่กล่าวแล้ว และ พิพากษาคดีเรื่องนั้น นะหรือเฉพาะแต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องไป โดยคำพิพากษาหรือคำสั่งฉบับเดียวกันก็ได้ นะตรงนี้นะก็คือให้ แนวทางปฏิบัติในเรื่องเกี่ยวของการชี้ขาดในประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยนะการวินิจฉัยชี้ขาด ถ้าเกิดศาลจะทำทันทีเลย แน่นอนนะก็ทำได้หรือถ้าเกิดจะ ทำรวมไปกับคำพิพากษา นะที่ว่าพิพากษาทั้งคดีเลยก็อยู่ที่ นะศาลเห็นว่าก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะว่าศาล จะปิดจ็อบให้เราให้จำเลยคนสมมติให้คู่ความที่เป็นคนยื่นน่ะจะปิดจ็อบเลยไหมหรือจะยังไม่ปิดจ็อบเอาไว้พิจารณานะตอนท้ายสุดเลยก็ได้นะก็คือการยื่นคำร้องในส่วนนี้ในขอให้ศาลชี้ขาดในเป็นข้อกฎหมายเบื้องต้นตรงนี้นะก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่า จะตัดสินเลยไหมนะ ส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องนะไม่ใช่เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่มันชัดแจ้งอ่ะก็คือความชัดแจ้งของการวินิจฉัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงถ้าข้อเท็จจริงมันชัดแจ้งนะ ตรงนี้นะศาลก็อาจจะปิดจ็อบเลยก็ได้แต่ว่าถ้ามันยังไม่ชัดแจ้งมันต้องฟังข้อเท็จจริงต่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคดีการยื่นคำร้องตรงนี้นะศาลก็มักจะ มีคำสั่งบอกว่าเอาไว้พิพากษาเอาไว้มีคำสั่งในรวมกันในตอนที่นะในตอนที่ พิพากษาคดีนะในระหว่างนี้นะก็สืบพยานไปก่อนทำเรื่องอื่นไปก่อนสืบไปก่อนนะก็เท่ากับว่าศาลไม่ได้รับนะตรงนี้นะ คำสั่งใดๆของศาลที่ออกตามมาตรานี้ให้อุทธรณ์และฎีกาได้ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา227 228และก็247คือคำสั่งที่ศาลสั่งตามมาตรานี้เนี่ยนะ คำสั่งที่สั่งแล้วนะ แล้วมันมีผลกระทบอะ อย่างเช่นจำเลยเขาขอให้ศาลชี้ขาดว่า คดีของเขาเนี่ยนะ เนี่ย มันมีประเด็นข้อกฎหมายก็คือเรื่องของการฟ้องซ้อนนะตรงนี้นะ ศาลก็ถ้าเกิดศาลมี คำสั่งเลยว่าเนี่ย คดีที่คู่ความฝ่ายจำเลยเขายื่นคำขอให้ศาลชี้ขาดในประเด็นข้อกฎหมายเบื้องต้นนี่นะ ตรงนี้ ฟังได้ตามที่ฝ่ายจำเลยเขายกขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วศาลจะมีคำสั่งตามคำขอตรงนี้ซึ่งมันเป็นคุณแก่ฝ่ายผู้ขอ <coughs> ตรงนี้นะ พอศาลมีคำสั่งแล้วเนี่ยตรงนี้แหละครับ นะ พอศาลมีคำสั่งนะคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายโจทก์แน่นอนนะเพราะว่าศาลบอกว่าเนี่ยมันเป็นฟ้องซ้อนนะ ศาลยกฟ้องได้เลยนะ ไอ้ตัวคำสั่งตรงนี้แหละ คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ และก็ฎีกาได้ ตามบทบัญญัติ227 228และก็247 227คืออะไร228คืออะไรอันนี้ต้องไปดูในเรื่องอุทธรณ์เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ให้ศาลสูง รีวิวคืออะไรฮะ รีวิวก็คือให้ศาลสูงเนี่ย ให้ศาลสูงกว่าศาลชั้นต้นเนี่ย นะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะก็คือการตรวจสอบว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ย ที่มีคำสั่งก็ดีมีคำพิพากษาก็ดีเนี่ยนะ ถูกต้องไหมก็คือขอตรวจสอบอีกรอบหนึ่งขอให้ศาลสูงพิจารณาอีกรอบหนึ่งอ่ะนี่คือการอุทธรณ์เนี่ย การอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยตรงเนี้ยแม้จะเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาก็ตามก็สามารถที่จะ อุทธรณ์ฎีกาได้ตามข้อยกเว้นปกติแล้วคำสั่งพวกนี้เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณามันอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้อยู่แล้วนะต้องมี ถ้าเกิดมันเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา227 228ก็อุทธรณ์ฎีกาได้ทันทีเลยนะอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคราวนี้เรื่องของการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าเกิดการทำความเข้าใจก็คือต้องการให้ศาลสูง รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะก็คือตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง และพอศาลสูงคือศาลอุทธรณ์ตรวจสอบแล้วนะศาลก็จะ มีแนวทางในการวินิจฉัยถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่ายืนยันไหมจะยืนยันตามที่ศาลชั้นต้นสั่งไหม ก็คือยืนพิพากษายืน ถ้าศาลอุทธรณ์ไม่เห็นด้วย นะก็ต้องยกเนี่ยยืนยกกลับแก้กับแนวทางอุทธรณ์นะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเรื่องของการอุทธรณ์ฎีกาแต่ว่าตรงนี้ทำความเข้าใจก่อนว่ามาตรา 24 เนี่ยเป็นมาตราที่เอาไว้ใช้นะฮะให้เอาไว้ใช้ปิดจ๊อบโจทก์อ่ะผมให้ความเข้าใจอย่างนี้เลยกันว่าถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะโดยเฉพาะจำเลยยกประเด็นข้อกฎหมายขึ้น มาตัดฟ้องโจทก์เลยนะ ก็ทำได้โดยใช้มาตรา 24 เนี่ยนะฮะซึ่งหลักเกณฑ์หลักการของมาตรา 24 เนี่ยนะก็คือตามนี้เลยนะฮะยกข้อกฎหมายซึ่งถ้าเกิดศาลวินิจฉัยแล้วเป็นคุณแก่ฝ่ายผู้ยกเนี่ยนะ แล้วมันก็จะทำให้ศาลไม่ต้องพิจารณาคดีอีกต่อไปหรือ ถ้าเกิดศาลเห็นด้วยนะก็จะต้องไม่ต้องพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีบางข้อนะหรือถ้าเกิด ถึงแม้จะดำเนินการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีไปแล้วก็จะไม่ให้ได้ก็ไม่ทำให้คดีความนั้นนะ ไม่ทำให้ความ ชัดขึ้นอีกแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามีประเด็นข้อกฎหมายชี้ขาดเบื้องต้นขึ้นมาสู่ศาลอย่างเงี้ย ศาลก็สามารถที่จะมีคำสั่งชี้ขาดตรงนี้ได้แต่รายละเอียดของการสั่งชี้ขาดก็แน่นอนศาลก็ต้องดูข้อเท็จจริงถ้าข้อเท็จจริงมันชัด นะศาลก็สั่งเลยพอสั่งเลยปุ๊บอย่างเงี้ยนะก็สิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะอุทธรณ์ฎีกาได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการมาตรา 24 นะก็เป็นเรื่องของการชี้ขาดนะการที่ขอให้ศาลชี้ขาดใน ข้อกฎหมายเบื้องต้น ตรงนี้นะฮะ